もしもし。
子供を返してほしいんです。
え？
ผู้กำกับเขาใส่ใจในรายละเอียดที่ชอบมากที่สุดก็คือเขาให้นักแสดงค่ะไปอยู่ในสถานที่ที่จะแสดงจริงๆ
養子のことを考えてる？
ประทับใจเรื่องเพลงประกอบภาพยนตร์ค่ะ ชอบมากๆเพราะมากๆค่ะ รู้สึกว่าเพลงเนี่ยเล่าเรื่องราวในใจของตัวละคร
เป็นเรื่องราวที่เห็นความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ของครอบครัว เป็นหนังที่ทำให้เราได้คิดแล้วก็เข้าใจกันและกันมากขึ้นค่ะ
ฉากที่คัดมาก็สวยมากจริงๆ ใครที่ชอบในความเป็นญี่ปุ่นแบบก็อยากให้มาชม
เป็นหนังที่ละเมียดมากนะครับ มีการลำดับเรื่องที่น่าสนใจมาก
เรารู้สึกถึงความเป็นครอบครัวที่อาจจะแบบไม่ได้มีคำนิยามที่ตายตัว
私です。あの子の母親です。
あのお母さんはあなたではないと思います。
あなたは一体誰ですか？
15 นาทีสุดท้ายคือน้ำตาซึมเลยค่ะ แล้วยิ่งช่วง end credit ที่เพลงขึ้นมา น้ำตาซึมเลย
25 มีนานี้นะคะ มาดูหนังนะคะ นอกจากแบบอวยพรที่สวยแล้วเนี่ย ก็ได้ข้อคิดเยอะมากๆเลยค่ะเรื่องนี้
必ず君にたどり着くよ。